ตอนนี้ผมเล็ง ผมเล็งอันเลนนะเกมเนี้ยผมเล็งอันเลนอยู่แต่แล้วฝั่งตรงข้ามก็หยิบไปเฮ้ยทำไมมันหยิบไปอย่างนี้วะ
ดักเหรอ
PJY Gamer เสนอตอนฮายาเตะโดนดัก stream ต้องเอาจริงสักหน่อยละให้เสียบสายโดยลำโพงใส่ใจได้แต่มอง ใส่มองได้ถึงปลา ใส่ใจอ้ายนี่นะ อืมแย่งตัวกูเล่นเหรอแย่งตัวกูเล่นเหรอ อืมนิกออกมานิกนิกอย่าไป trade อย่าไป trade นิกอันเลนยิ่ง trade ยิ่งเลือดเด้ง ทาร่าตายทาร่าตาย
นี่ไงล่ะหลอน ผมไม่ได้นะ
เฮ้ย
นะต้องติดตัวเล็ก ก็จะโดนจึกจึก
เออแย่งตัวผมเล่นเหรอผมแย่งตัวผมเล่นเหรอ มาดิไวโอ
โอ้โหไอ
ถอย ไม่นะ จึก จึกโอ้โห ดีนะวาร์ปทัน รอด้วย รอฉันด้วย เพื่อน เออ
เล่นเอาซ้าย
ทำงานเก็บตังค์หาเงิน เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย คีปทำไมมันไม่เดินตามเรามาวะมันเดินไปไหนวะด้านซ้ายมันมีไข่วะ ถามจริงๆเถอะ ตรงนั้น ล่างสอง อันเลนพันห้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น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  เราได้เจ็บเขาก็คุ้มแล้วครับ ฟาร์มไม่ทันคลิปกลางเดี๋ยว เมดมาครับเมดมาครับ ยึดเอาซ้ายยึดเอาซ้ายโอ้โหไม่ทันวะเขาเอาไปก่อน
สโลว์
เล่นให้มันครึ่งหลอดเล่นให้มันครึ่งหลอด
ว่ามันน่าจะเต็ม เนี่ย
ก็นั่นแหละมันต้องมันต้องเจ็บมันต้องเจ็บ
เออ เจ็บ เอาให้มันแบบเจ็บแบบมากๆเลยป่ะ
พอพอพอแล้ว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 เราเสีย vision เยอะ เดี๋ยว ถอยครับย้อนครับ อย่าให้เขาเล่นครับอย่าให้เขาเล่นฟรีเขาอาร์เลนเขาเสียเวลาเดินมาผมมาหลอดตาย มาหลอดห้ามห้ามอยู่ใกล้ฟอร์เรนครับตัวมันแพ้ ตัวมันแพ้ทางกันอะ Hang on, I'm on my way.
อุ้ยขู่ตัวล็อกขาก่อน
พอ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  ห้านาทีแล้ว ไปไหนละจ๊ะฟอเรนจ๋า Pay attention to middle lane. เอื้อ สู้ๆครับเลนบน เราอาจจะไม่ได้ไปช่วยตรงๆแต่เราจะเทรดเลนอื่นให้ Beautiful. เฮ้ยตรงกลางใจเย็นนะ เอื้อ ฟอเรนติโน นิกยึดเอาขวาด่วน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 ฟอเรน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 โอเค เล่นนะ เอ้ย
เฮ้ย อย่าไปตีคีปเฉย
เข้ากลางด่วนนี้
ตาให้หนึ่งทีได้ปะ ได้หมดเออสวยไอ้สกิลกูดิ
ตรงกลางเล่นหน่อยได้ไหมอ่ะโหไม่มีใครยืนแล้วเหรอ Keep an eye on Slayer หาเวทป่านะครับ Dominating เฮ้ย ใครเอามังกรอ่ะเมื่อกี้ เฮ้ย ใครเอามังกรอ่ะ ทีมเราเหรอ
ทีมนู้น
I'm coming to help ฮันแน่
ไอ้ข้างเอาขวามีอันเลน
อย่านะจ๊ะ อย่านะจ๊ะ เอาขวาเหรอ
ใช่วิ่งไปแล้ว
โอเค อุ๊ยแล้วบับบูกูมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย เฮ้ย ระวังเพื่อน อืม Ultimate is not ready อันเลนออกดาบตัดเลือดปะวะ ไม่ออก เปิดเลย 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 เปิดเพื่อล่อนะ แต่ถ้าได้ก็เอาเลย แต่ถ้ามันมาคือ คือบวกคนก่อนนะ
โอเคหัวบนหนึ่งแล้ว
เฮียแม่งได้เลยวะ
ได้แล้ว ได้แล้ว ตายมั้ง
เล่นหน่อย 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 เอาไอ้เหี้ย
อ้าว
<laughs> ไม่ใช่กู กู กูปาไปทางขวากดออโต้อะแล้วมันไปปา มันเลือกปาคีปมากมากกว่าไวโออะ
เหี้ยคีปมากกว่าไบโอแบบเนี้ยไอ้เนี่ย
ไม่กูอาจจะกด
คีปมากกว่าฮีโร่
กูอาจจะกดไวเป็นนิดหนึ่งก็เป็นได้ บ้าจริง นึกว่าจะตายแล้วช็อตเมื่อกี้ เฮ้ยระวังก่อนนะเราเสียมังกรไปนะเว้ยด้วยความหิวของกูเองอะ
โอ้ยเรือสู
อืมเราจะขึ้นบ้านลำบากหรือเปล่าวะ เราเรากดดันทางเศรษฐกิจก่อนดีกว่า
วาง
ตาย <laughs> โอ้โหมาหลอดสุดยอด ไอเทม
เจสายคีไอ้สัตว์
สุดยอดไอเทมในตำนาน เฮ้ย
ไม่เสี่ยงดีกว่า มันยึดคู่หมดเลย
เดี๋ยว
สวย ล้างให้ล้างให้
เฮ้ยเปิดแมป
สโลละ สวย
ทำอะไรต่อดี เฮ้ย
ขวาเหมือนจะมี
โอ้โหใช่เอาขวาพุ่มบู
<laughs> เออผมผมบู
บูบูวิ่งยัดเลยวิ่งยัดเลยวิ่งยัดเลย
แดกแม่งเลยสัตว์
หมดเวลาของเจ้าแล้วดาบสายฟ้า
เฮ้ยโอ้โหโดนจูบไอ
โอ้โหเชี่ยอันติกู พลังไอ้นี่ไม่พอ เกรดไม่พอ
กินยาแดงไงผมตีก็ติด
คืออะไรวะ
ฟังยาเกลียดไม่พอ
เกรดไม่พอ
แดกยาแดงนะ
โอ้ยดาร่าแม่งอึดเกินว่ะ ดาร่าแม่งอึดอึด นิกต้องยึดแอลขวานะช็อตเนี้ย คอง
ยากอยู่ เร็วโผล่ซ้ายตรง ระวังนะระวังนะ
เคลียร์กลางแล้วเปิดเลยเคลียร์กลางแล้วเปิดของเลย อันเลนโผล่บนหนึ่ง ถอยก่อนนะห้ามเล่นเด็ดขาดนะครับอย่าเพิ่งเล่นนะครับช็อตนี้ เฮ้ยทำไมกูกดถอยแล้วไม่ขึ้นวะโอเค ไม่ต้องดันซ้ายนะครับไม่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 ใจร้าวใจร้าว no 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 ทำกลางครับทำกลางยึดเอาซ้ายไว้ ชึบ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  ชึบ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  ชึบไม่มีชึบ นิกเปิดได้เลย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  สิบห้าวิเฮ้ยมีคลิปตัวหนึ่งนี่ว่ะช่วยกันช่วยกันแทงช่วยกันแทง ปาบ อืม พิมพ์อ่อนเกินไรทีหลังอย่ามาดักกูครับฮะฮะดักกูทำไมอืมอืม อืม อืมอืมหนีไปไหนอ่ะ เออ มาดักกูทำไมเนี่ยคนจะเล่นอันเลน Let me show you the way of ninja มาดูแบบสดๆ คอมเมนต์แบบสดๆ ได้ที่ช่อง PJY Gamer ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ